จากสนามบินโดนเมืองมาหอดสิงคโปร์ใส่เวลาอยู่สองสมงสามสิบหนาทีโอ้ทันสมัยเลยเนาะเป็เนอยู่บ่ทันสมัย <c oughs> ภายในเดินสนามบินก็มีบนเที่ยวฟรีเนาะที่เป็นสวยสดงดงามมาเบิ่งนนากันเลยอ่าสิงคโปร์มันจะเน้นเป็นสีเขียวเป็นส่วนใหญ่เนาะพืชแบบบ้านเนาเนี่ยอ,อันนี้อยู่ใกล้บอนสนามบินโอ้ยน้ตกอลังการ กานสร้างทาเลาะก็นนี่เป็นป่าเลยต้งคืนนี่คือสิงามแสงสี โอ้คาซลีสิงคโปร์ประเทศผิดเจริญนี่เลยเนาะโอเคเด็ทีมงานเฮ้ามือนี่เนาะโอ้คุณลามวก็ดันเอาเข้าไปเข้าไปหนึ่งส คนจะหลายคน,นทั่วโลกมาสิงคโปร์นี่จำนวนหลงหลายนะคนมาเกี่ยวหลายอันไฟบืนมาห,ห็นน้ำตกกำได้นะอ้อลังการงานสร้าง งานเขาเขาปล่อยไปที่อีกเนาะนีนนะ่เนาะโอ้ปล่อยไปที่อีกอเป็นละอองติดบวอย่างเนี่ละอองละอองละอองมาอีกอติดตาม MP3 ต่อไปเดอ้อ